ครบถ้วนคุณผู้ชมครับพูดถึงทนายตั้มปรากฏว่าวันนี้มันมีการแชร์ลักษณะออกมาบอกว่าเป็นแชทหลุดกลุ่มทนายดังแปดคนแชทนี้ครับคุณผู้ชมครับอ่ะทีมงานเอาขึ้นมา ใช้ชื่อกลุ่มทนายคนดังคือในแชทเนี่ยทำนองว่าถ้าฝั่งขวาที่เขากล่าวอ้างกันคือเป็นข้อความของทนายตั้มนะอยู่ในกรอบสีเขียวเนี่ยรบกวนพี่ๆน้องๆทนายในกลุ่มทุกคนวันอังคารทนายดูแลผู้เสียหายห้าคนนะครับและแต่ละคนก็มาตอบว่าโอเคโอเคมาช่วยกันยินดีร่วมมือยินดีร่วมมือ เพจบิ๊กเกรียนเนี่ยเขาก็ออกมาไล่เลยคือพอ กลุ่มทนายดังแปดคนแปดคนนี่มีใครบ้างก็มีทนายเจมส์ทนายรณรงค์ทนายเดชาทนายเกิดผลทนายตั้มทนายแก้ว มีทนายรัชพล ทนายเมียหลวงชื่ออะไรนะทนายอนุส
ทนายพัฒน์นะคะคุณอนุสรณ์
อ่า ทนายอนุสรณ์ แปดคนดังๆทั้งนั้นรวมอยู่ในกลุ่มไลน์นี้เฮ้ยนี่ร่วมขบวนการตบทรัพย์กับทนายตั้มหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เพจบิ๊กเกรียนเนี่ย เขาไล่เลียงเลยครับคุณผู้ชมครับเขาไล่เป็นไทม์ไลน์คือเขาบอกว่าสิบสี่ตุลาตอนเที่ยงสี่สิบเนี่ยบอสพอไปออกโหนกระแสพอหกโมงบอสพอไปออกเดอะสแตนดาร์ดพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยกลุ่มทนายดังก็ปรากฏภาพเมื่อกี้ รวมตัวเลยอ่ะแล้วไปกองปราบ หลังจากนั้นก็มีทนาย เขาพูดถึงทนายตั้มแหละไปออกอีกช่องหนึ่ง เรื่องเจ็ดล้านห้ามันเป็นสองเหตุการณ์คือมันมีหนึ่งเหตุการณ์พูดง่ายๆว่าตบทรัพย์เนี่ยเกิดขึ้นก่อนวันที่สิบสี่อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่สิบห้าในรายการช่องช่องดัง เพราะฉะนั้น คือในเพจบิ๊กเรียนก็ยังไม่สรุปแต่ก็บอกว่ากลุ่มทนายคนดังที่ร่วมเฟรมเนี่ยเขาน่าจะไปด้วยเจตนาบริสุทธิ์ แต่เรื่องตบทรัพย์เนี่ยมันมีเหตุการณ์ก่อนกับหลังดังนั้นมันมีตัวเลขห้าล้านที่ไม่ใช่เจ็ดล้านเท่านั้นพูดง่ายๆสองเหตุการณ์ต่างตัวเลขกัน ทนายแต่ละคนก็ออกมาครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากถูกซัดทอดห้าคนผมยกตัวอย่างอย่างทนายเกิดผลทนายเกิดผลก็โพสต์ Facebook เลยบอกว่า คือตั้งกลุ่มกันไว้เพื่อนัดทานข้าวพูดคุยทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษไม่มีความลับอะไรในกลุ่มแชทที่เอาไปลงไม่ใช่แชทลับไม่ใช่แชทหลุด ข้อเท็จจริงทนายทุกคนตกลงกันว่าจะไปช่วยผู้เสียหายดิไอคอนจึงไปร้องกองปราบอันนี้ทนาย เกิดผล ทนายพัฒน์ทนายพัฒน์ก็โพสต์ผมช่วยเหลือประชาชนด้วยความสุจริตใจใครผิดว่าตามผิดใครถูกว่าตามถูกทุกคนอยู่ตามหลักของกฎหมาย ทนายรัชพลก็โพสต์อีกเรื่องไลน์กลุ่ม คือไลน์เนี้ยเปิดมาเพื่อทำคดีดิไอคอนจริงๆเป็นไลน์ที่ไม่ได้ทำแต่ดิไอคอนอย่างเดียวเราเปิดไว้นานแล้วใช้พูดคุยเหมือนเป็นไลน์กลุ่มทั่วๆไปส่งข่าวกันนัดกินข้าวกัน ทนายเดชามาเป็นคลิปเลยนี่ทนายเดชามีเสียงด้วยไหมมาเป็นคลิปไหมทนายเดชาเนี่ยโพสต์บอกว่า
นะครับ
ไอ้เรื่องนี้นะ
มีการนัดหมายกันล่วงหน้าหลังจากนั้น
ไม่มี ไม่มีอะไรวางแผนกันล่วงหน้าทั้งนั้น
ทนายตั้มไปเรียกเงินเรียกทองห้าล้าน มีทนายในกลุ่มทนายดีมทีมแปดคนมีการนัดหมายกันล่วงหน้าหลังจากนั้นมีทนายตั้มไปเรียกเงินเรียกทองห้าล้าน มีทนายในกลุ่มวางแผนกันล่วงหน้าก็ขออนุญาตนะครับไม่ได้มีการวางแผนกันล่วงหน้านะครับ นะการที่แคปไลน์ในกลุ่มแล้วก็ไปโผล่ตามนักข่าวผมคิดว่า ต้องไปถามทนายตั้มผมไม่ทราบแล้วเพราะผมก็อยู่ในกลุ่มเขาก็แค่ถามมาว่าอาจารย์จะไปไหมผมก็บอกเอาไปเลยไปรวมกับสหบาทาเลยเขาเอาออกไปเราเราเราไม่ทราบทนายตั้มจะไปทำอะไรยังไงเราไม่ทราบหรอกก็ถามว่ามีการรวมกันวางแผนล่วงหน้าจะไปตบทรัพย์ ดิไอคอนหรือไม่นะครับเอ่อก็ขออนุญาตกราบเรียนนะครับ ไม่มีไม่มีใครรู้นะครับเพราะว่าทนายที่มีชื่อเสียงก็คุย
ก็รวมกลุ่มกันมานานแล้วก็พูดตรงกันนะแทบทุกคนนะครับ
อ่ะเรื่อง The Icon Group พี่ยุทธคุณสรยุทธเรียกจักรวาลข่าว The Icon Group ยังมีต่อเนื่องจากว่ามันเป็นจักรวาลข่าว แต่ว่าเดี๋ยวพักก่อน
ครับ
ช่วงหน้า